สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำเทคนิคการเตรียมสารละลายจากสารบริสุทธิ์ โดยมีวิธีการดังนี้ค่ะ
อุปกรณ์ที่เราเตรียมกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีบีกเกอร์ขนาด 250 ml ค่ะ มีบีกเกอร์ขนาด 100 ml ค่ะ มีบีกเกอร์ขนาด 500 ml ค่ะ และบีกเกอร์ขนาด 100 ml สำหรับเตรียมสารบริสุทธิ์ค่ะ แล้วก็จะมีแท่งแก้วคนสารค่ะ แล้วก็มีช้อนตักสารค่ะ แล้วก็จะมีดรอปเปอร์ค่ะ แล้วก็จะมีปิเปตค่ะ มีกรวยกรองค่ะ แล้วก็จะมีขวดวัดปริมาตรขนาด 100 ml ค่ะ แล้วก็จะมีขวดน้ำกลั่นค่ะ ดูตัวอย่างการเตรียมสารละลายจากสารบริสุทธิ์กันค่ะ เตรียมสารละลายโซเดียมคลอไรด์ที่มีความเข้มข้น 3 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ปริมาตร 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องการทราบปริมาณของโซเดียมคลอไรด์ที่เราต้องการใช้ในการเตรียมสารละลาย ซึ่งคำนวณได้จากสูตรดังนี้ค่ะ เมื่อเราทราบปริมาณของโซเดียมคลอไรด์ที่เราต้องการใช้แล้วนะคะ เราจึงทำการชั่งมวลต่อค่ะ เราจะค่อยๆเติมสารทีละน้อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ปริมาณที่เราต้องการค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็เติมน้ำกลั่นลงไปนะคะ แล้วก็นำแท่งแก้วคนนะคะ มาคนจนกว่าสารละลายจะหมดนะคะ เมื่อเราคนจนสารละลายหมดแล้วก็นำน้ำกลั่นมาล้างแท่งแก้วคนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำสารที่ได้ค่ะ มาใส่ในขวดวัดปริมาตร แล้วก็นำน้ำนะคะ มากลั้วบีกเกอร์ 2-3 ครั้งค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะปรับปริมาตรของสารด้วยน้ำกลั่นนะคะ จนกว่าจะถึงขีดวัดปริมาตรค่ะ แล้วก็อ่านค่าในระดับสายตาค่ะ ต่อมานะคะเราก็ปิดฝาแล้วเขย่าสาร 2-3 ครั้งค่ะ จากนั้นเราก็เทสารละลายนะคะ ลงไปในขวดเก็บสารค่ะ
และวิธีที่ 2 จะเป็นการเตรียมสารละลายจากสารละลายเข้มข้นค่ะ มีวิธีการดังนี้ค่ะ
มาดูตัวอย่างในการเตรียมสารละลายจากสารละลายความเข้มข้นกันค่ะ เตรียมสารละลายกรดแอซิติก ซึ่งมีความเข้มข้น 3 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรจำนวน 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร จากสารละลายกรดแอซิติก ความเข้มข้น 5 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ขั้นแรกเราจะคำนวณหาปริมาตรของสารละลายที่เราต้องการนำมาใช้นะคะ โดยหาได้จากสูตรดังนี้ค่ะ โดยขั้นแรกนะคะ เราจะกลั้วปิเปตกับน้ำกลั่นก่อนค่ะ และทำแบบนี้ 2-3 ครั้งค่ะ จากนั้นทำการกลั้วปิเปตด้วยสารละลายที่เราต้องการเตรียมไว้ค่ะ แล้วทำซ้ำ 2-3 ครั้งค่ะ ต่อไปปิเปตสารละลาย การปิเปตสารละลายให้ปิเปตให้เลยขีดวัดปริมาตรขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ จากนั้นให้ยกปิเปตขึ้นมาให้เหนือบีกเกอร์นะคะ แล้วอ่านค่าในระดับสายตา และปรับปริมาตรให้ถึงขีดวัดปริมาตรนะคะ แล้วถ่ายเทสารในขวดวัดปริมาตรในขนาดที่ต้องการค่ะ ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นจนถึงขีดวัดปริมาตรค่ะ แล้วก็ปรับปริมาตรของสารด้วยน้ำกลั่นจนถึงขีดวัดปริมาตรค่ะ โดยที่โค้งต่ำสุดของสารแตะที่ขีดวัดปริมาตรค่ะ และอ่านค่าในระดับสายตาค่ะ ปิดฝาเขย่าสาร 2-3 ครั้งค่ะ จากนั้นเทสารละลายลงไปในขวดเก็บสารค่ะ